อ๋อขนาดนั้นนะแงปุ่มเพชรยี่บเก้าระหลุบนี้มีใครสามารถทำได้หรอคะขนาดนั้นเลยเหรอใช่คนไทยคนแรกแงปุ่คนไทยคนแรกทุกคนอิจฉาเราค่ะรักษาการปุ่มเป็นยังไงมันขนาดอะไรมันเป๊ขนาดนั้นเลยใช่ป้าทำไมหนูไม่จบที่สามสองสามเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยหนูจะได้มากกว่ายี่สิบเก้าประหลัดไม่จริงๆก็ดีใจค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกที่เราหน้าเราอาจจะแบบเฮ้ยให้เพชรหรออะไรเงี้ยยัง ยังเหมือนแบบลิงได้พ่อยอะยังไม่ยังไม่ได้รู้คุณ<น>ค่าว่าเพราะหรอเพชรหรอแล้วมันยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่พอรู้ความหมายก็เริ่มจึง้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเห็นจํานวนกระดาษเราตกใจไหมเพราะทำไมมันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใจเราคิดแล้วว่าเอาไปเก็บตรงไหนกลันนวาหายอะ,อะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจเพราะว่าเขาให้แบบให้เยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบทั้งเพชรให้ทั้งข้อมืออีกอะไรเงี้ยเพราะว่าข้อมือก็ใส่เหมือนกันเลยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่จะเป็นน่าจะเป็นจํานวนน้าหนักกระดาษที่เยอะที่สุดในชีวิตที่เคยได้เพชรมาเลยไหม น่าจัดนะคะปกติเนี่ยเราใช้แต่แบบตามสำเพลงอ่ะคู่ไปฟิลนั้นเพราะเราเป็นคนไม่ระวังไงของมันจะหายนึกออกปะเพชรเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงแรกๆที่เราได้รับอะไเลยไงเราก็รู้สึกว่าถึงปัญหาไงว่าจะเก็บที่ไหนแล้วคุณดนตีเป็นมูลค่าไหมมันจะหมุนทังอ๋อมีสิบเก้าตลับนี่มันเท่าไหร่เออได้ถามไหมเท่าไหร่หนูไม่ถามแต่ว่าน้องหนูไปเผือกมาแล้วเีาได้เขาไหร่ยังไงยังไงมันรถเอาขาดคันหนึ่ง ตอนมาเราผ่านชั้นหนึ่ง้าไมแล้วเอาผ่าจริงเหรอ10สิบล้านได้ผ่าเอาผ่านแล้สิบล้านก็เยอะอยู่ค่ะอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เหมือนให้เป็นงานแต่งด้วยก็คือจะได้ใส่งานแต่งอะไรเงี้ยให้ไปรูปหน้าเลยซ้อมใส่ไปเลยก็หานครึ่งไง ของฝันครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของของงานแต่งครึ่งแต่ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่เราก็คือดีใจในในในมันจริงมากกว่านั้นคือความหมายที่เขาตั้งใจจะให้เราใช่เขาเป็นแบบเจ้าบทเจ้าก้อน่ะเป็นคนแบบความหมายเยอะอ่ะอันนี้ก็จะต้องมีรายละเอียดอะไรเงี้ยแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะใช่ในขณะที่เราแบบแต่กกู้ชา่เป็นแมนอะไรอย่ะงเงี้ยแต่ไม่ใช่แค่แฟนเราพ่อแม่เราก็เปสู้เหมือนกันทั้งคนเรื่องแมนนี่หนูไม่อยากจะเชื่ออะทัไ พ่อนี่ไม่เท่าไหร่พ่อยังมีสิทธิ์ว่ามีความเป็นไปได้ <Yeah. S 1> ก็คือตอนเช้ามาพ่ออย่างแรกแล้วก็ให้กล่องของขวัญมา uh. ซึ่งกล่องของขวัญน,นั้นเปิดออกมาเป็นทอง uh. ทองคําแทง่งเท่าไหร่นะคะห้าห้าบาทค่ะ uh huh. อันนั้นก็พ่อให้หนึ่ง uh huh. เสร็จตอน,น,นคืนนึกว่าแม่ให้แรงแล้วเพราะว่าอุย้ยสงสัยนึกว่าให้กระเป๋า uh huh. แต่ความจริงพอเปิดมาเป็นเงินตั้งหนึ่งก็คือล้านหนึ่ง no. ขนาดที่ตอนแรกอะตอนที่เราไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้อะไรใช่ไหมเราก็แบบให้ไอโฟนคนละเครื่องโทรศัพท์คนละเครื่องเครื่องใหม่ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันเกิดเลยก็ให้พ่อกับแม่ไม่ทุกคนเล่นใหญ่มากออ่คือแม่ลีนี่คือเซอร์ไพรส์เราเลยว่าเกินที่เราคิดว่าเขาจะให้ขนาดนี้แต่คนที่เซอร์ไพรส์มากกว่าหนูก็คือน้องชายยืนจิกหัวตัวเองไงว่าแบบเราชันล่ะแล้วชันล่ะอยากเกิดทุกวันเลยไหมคะแกบูนก็ คนเราเลือกเกิดได้หลายรอบด้วยมเนื่อว่าเป็นเป็นปีที่ได้ของขวัญมันเกิดที่แบบฉ่ำแล้วก็จุกสุดจุกมากค่ะคือไม่รู้ว่าปีหน้าจะให้อะไรใครตอบเราอ่ะแม่เราต้องให้อะไรอ่ะเงินก้อนนี้เก็บคืนแม่ไหมเออได้ไหมแต่เขาบอกเหมือนว่าถ้าเราได้ของขวัญเท่าไหร่จะต้องให้คืนอีเท่านึงนะนี่แหละเป็นความคิดของแม่แน่ๆเลยเอาจริง ไม่แต่เขาบอกว่าปีที่ปีที่ผ่านมาเราก็แบบให้แม่ไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ย<ห>แม่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ของใครยังคงคอนเซ็ปต์ของคุณลีอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราไปเนี่ยค่ะมมแม่ได้บอกเขาไหมคะว่าจะต้องเอาไปใช้อะไรยังไงในหนึ่ง,ง,งล้านบาทหือตามสบายตามสะดวกของเราเองเขาไม่บังคับอะไรค่ะเขาให้ก็คือให้มาเลยนะมมไม่มีบมมแบบเก็บไว้ใช้นะเก็บไว้ต่อยอดเขาก็แบบให้ แล้วเขาก็แค่บอกว่าขอถุงกับกล่องคืนด้วยเพราะแม่จะไปใส่ของต่อแล้วคุณเราไปเก็บไปที่ไหนของขวัญปีนี้มันเยอะมันล้นขนาดนี้แกมุมันเป็นความรักค่จะไปชี้โพให้่ลรอบมันเป็นไม่ได้นะคะเดี๋ยวโจรเข้าบ้านอะได้ของมาไม่พอคุณยังมามีดวงดีอีกคนบอกว่าถูกหวถูกหวยไปอีกเพื่ออะไรดวงมันอะไรมันแต้มบุญมันเยอะขนาดนี้แกมุ่งเอาจริงจริงไหมคะมีใครได้เห็นไหมคะว่าก่อนหน้างวดที่หนูจะถูกหวยเนี่ยอีกแปดเก้าใบสิบใบเนี่ย หนูซื้อหวยพันใบนะได้ดูไหมไม่ใครเห็นไหมแล้วไม่ถูกสักใบนะถูกแค่ใบเดียวนะคอนเทนต์เนี้ยใช่ค่ะพี่เป็นแสนค่ะให้ถูกกลับมารอบนี้แค่สอง0 0ื่นเองนะแล้ววันนั้นเราข้าวไปเลี้ยงน้องข้าวน้องแล้วแล้วหักทุนอีกเท่าทุนแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าปีนี้ ทางสลากกินแบ่งค์เขาได้ทําการจ้างหนูแล้วหนูถือว่าปีนี้โดกลบพื้นฐานแล้วหนูยังได้กำไรอยู่ปีนี้ก็ถือว่าเป็นดวงเฮงสุดเลยใช่ไหมคะได้อยู่ค่ะขอไม่อยู่นานเอาอีกไหมครับหมวดนี้เอ้าอะไรอะคะมีไงแนบหัวใจบ้างไหมคะไม่มีค่ะอย่าถามถึงตัวเลขค่ะไม่ใช่อะไรนะเวลาที่หนูผิดอ่ะมันก็ผิดไงเวลาถูกมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะคนหลังบ้านมาเยอะไหมครับแบบมาขอหวยขอเลขเงี้ยคุณขอบ่อยหนูไม่เห็นนะ เขาบอกดาราคนไหนถูกหวยบ้างเสร็จหนูก็ไปดูที่หวยออกก็รีบบอกเลย <ś c oughs> หนูก็แบบเอา้าแล้วไม่ออกเราจะรู้ได้หร <ś c oughs> จะอ,อกอะไรอ <ś c oughs> ะไรเงี้ยก็แบบแหมอยากไปเม้นอยู่แต่ก็พักก่อนอย่างงวดที่จะถึงนี่มีไ,มได้ไหมบ้างนะยังค่ะเราต้องใกล้ๆค่ะเดี๋ยวบแบบเซ็นจากอะไรคะเซ็นจากพี่เลี้ยงค่ะดูถูกเพราะว่าพี่เลี้ยงบ่อยมากพี่เลี้ยงค่ะไอคิวชอบซื้อหวยออคิวไม่ได้ค่ะ ไปเล่นไปเปื่อยเอาหวัดมาติดยู่ต่าหากแล้วคุณเหมาแผงเลยไหมคะคุณแก้มก็บ่อยนะคะแต่ว่าเราไม่อยากพูดเยอะแล้วไงว่าเราเหมาแผงเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็จะยกแผงพี่เหมาหนุ่มไปเหมาแผงใช่ไหมไม่เราก็ดึงเคร่าวๆแต่จะมีแผงไปเพ้่อีกพันใบไหมมีมัมแอนนาผักก่อนค่ะว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นละเดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหมมันแบบไม่คุ้มเลยอ่ะเพราะรอบก่อนที่เหมาใช่ไหมพัน ห้าร้อยใบหรือพันใบอันนั้นถูกเยอะถูกรับที่สี่รอบที่ห้าแล้วก็ถูกสองตัวอีกแต่รอบนี้คือแบบน่าชักแ้วก็ไม่ได้คือสองหมื่นแล้วนี่ไงไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ซื้อแสนนึงอะคุณคุณอีกเรื่องหนึ่งคุณแจกกี้เขาเอาเออไปหาคุณคุณบีค่ะพ่อแม่บีพ่อแม่บีครับคุณหลังจากนี้เป็นแบบประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างไปเลยรู้สึกยังไงบ้างคะพ่อแม่บีขึ้นแท่นแล้วตอนนี้ ขอให้แม่บีจงเจริญไม่ก็ดีเพราะว่าพี่บีอเป็นคนน่ารักใช่ไหมแล้วก็แบบ<ม>เขาน่าจะมีผู้ชายเพชรเม็ดงานอยู่ในมือเยอะเพราะเขาไปแอบว่าสิพี่ผีวว่าฉันก็ยังพอมีเดี๋ยวฉันจะแนะนําให้น้องสักหน่อยอะไรอย่างนงี้ยกระสันหน่อยพิธจัดสน่อยอแต่ของเราคือเห็นผลมากๆเลยคะ่ะก็เห็นผลก็เห็นผลงานของเราค,น,ราาคนก็อยากได้แบบนี้บ้างแต่างจริงไปทุกวันนี้คนเขาบอกว่า เห็นหน้าปู่ป้าเขาจะเรียกแต่ว่าพี่พีทแล้วค่อยหันมาเห็นหนูเอ้ากบเราไม่สําคัญแล้วอยู่เราไม่สําคัญแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนก็เรียกันพี่พีทพี่พีทและเป็นโทนเสียงเดียวกันคือพี่พีทแต่พอเสียงหาหาเราเป็นคกบอกบมาทําไมเอ้าจะถ่ายรูปกับพี่พีทถ่ายด้วยก็ได้เอถ่ายรวมกันเลยค่ะอะไรเงี้ยแล้วต้องบูชาหลงบูชาเหรียญของแม่บีไหมเขาจะทามาจริงแบเนียเอาจริงๆไม่แน่เลยหรือว่าเราจะเป็นคนเริ่มสร้างสร้างเหรียญยไง ได, accurate, ได้หรอได้ไหมหรือว่าเอาเป็นแบบยันติหลังโทรศัพท์ถ้าเกิดทำมาบูชาไหมคะถ้าได้ถ้าได้อยากเก็บผูกกูค่ะอยากมาสนัดสักเซี่ยงมงค่ะแล้วคุณแจ็คกี้เขาว่าไงบ้างคะคุณเขามาคุาสักไหมคะ คุยไม่ค่อยตอบไลน์จริงอ่ไม่เร็วป่ะอุ้ยแย่แย่เนอะหมายถึงว่าเราไม่ไม่ตอบไลน์น้องน้องอะมีดีเอ็มมาบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้มีไลน์ส่วนตัวอย่างไรไงแต่ว่าหนูอเป็นแค่ทางผ่านเป็นแค่ตัวแบบนำนำสนำเฉยเฉยเนอะออกไหมน้องเขาต้องไปถากต้นตออย่างนั้นถูกต้องแล้วเขาดีเอ็มายังไงบ้างคะเขาบอกแลยว่าคุยเล่นปกติค่ะคุยเล่นปกติแล้วพอคลิปมันเป็นไวรัลก็ เออมันออกมาเป็นแบบในโซเชียลคุณรู้สึกไงบ้างครับแบบคนให้ความสนใจเยอะมากรู้สึกยังไงบ้างกับพ่อแม่บีใช่ไหมจ้างงานพี่บีเยอะเยอะนะคะพี่บีเป็นคนน่ารักโซลิจ้างไหมคะจ้างเพิ่มไหมคะคือปีนี้ก็ถือว่าแบบเป็นปีที่ลัคกี้เลยลักกี้ินเกมทุกอย่างคือแบบว่าเราถือว่าแบบเป็น เป็นผู้หญิงที่บอกว่าคือแม่ว่าไม่ต้องไม่ต้องทํางานแล้วก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็ยังแบบเป็นแบบ working m o m e n อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบคือทําไมเราถึงยังยังทํางานยังแบบทำงานเยอะอยู่ทำงานเหมือนร้อนเยินอะเอาเป็นว่าอาถามว่าปีนี้หนูแบบปังจริงไหมหนูปังจริงหนูซื้อบ้านใหม่หนูซื้อรถใหม่หนูทำทุกอย่างหนูแบบนอกจากของตัวเองแล้วทุกคนก็ยังแบบเปไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนรักหรือว่าคนรอบข้างก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนโควิดทุกคนแย่ไหมคะ เราเคยอยู่จ <k ern> <pu> ุด <answer> ท <to him> ี่เราไม่ได้ทํางานแล้วเรารู้สึกว่าเราทํางานแต่ว่าเงินมันไม่ได้หมุนได้คล่องอะแล้วเรารู้สึกว่าณนวันนี้ที่เรามีแรงทํางานอะทำไมเราไม่ทํางานแล้วเก็บมันไว้เยอะๆดูก็แค่รู้สึกเนี่ยว่าต่อให้มีแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรอเปลเราต้องใช้ไปทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทําไปถ้าเรามีแรงเราก็ทําไปแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบเรามีโอกาสได้ทําะเราก็ทําให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราไลน์แล้วมีคนมาทักเออรวยอยู่แล้วมีแฟนก็รวยทำไมต้องมันปีดไม่อุ่นมันปีดมันรู้สึกแบบก็เลยเขาบอกว่าสู้รู้นั่นน่ะพี่คุณพี่คุณอ๋อเป็นเหมือนจะดูหนุ่มใช่มั้ยไงเราก็บอกว่าดูหนูเป็นตัวอย่างค่ะเก็บหนูไว้เป็นตัวอย่างค่ะแบบหรือถ้าพี่สุขสบายอยู่แล้วก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ตอบแบบตอบไปเฉยๆไม่ได้อะไรนะไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าก็แค่พูดปกติจริงๆเราก็อิจอกาอะไรส่วนใครก็ตลอดสนุกค่ะถ้าเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยช็อต ช็อตใหม่เนาะถ้าเกิดอยู <neither> ่ในนั้นอะมาเลยมาแบบเผื่อกล้องมาสิคะพี่มาสิคะอะไรย่างเงี้ยเราก็จะแบบเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่พีเขามีแบบว่าเบรกเราบ้างไหมว่าเบางานลงหน่อยอย่างเงี้ยพี่พีเขาอะไรด้วยพี่พีชเขาไรด้วยทุกวันนี้ของครึ่งบ้านคือของพี่พีของพี่พีครึ่งหนึ่งของน้องชายครึ่งหนึ่งของตัวเองทุกวันนี้ก็คือเป็นทั้งผ่านให้ทุกคนขายของเขาบอกมาว่าถ้าเกิดแต่งให้งานเบาลงอะไรเงี้ยแต่เขาเลี้ยงเองอย่างเงี้ย เขามีห้องไฟ์สดให้หนูแล้วค่ะเขาเียออกแบบสร้างมาให้เร้อเแล้วเขามีเขาทำบ้านข้างหลังข้างหน้าเป็นโรงเลยว่าอันนี้ขายของนะแล้วก็แพ็กของมีชั้นนี้แล้วก็เผื่อทีมงานมาสามารถนอนที่นั่นได้ชั้นบนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือเขาบอกว่าแต่งไปสมมติว่าบ้านยังไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่ว่าที่ทำงานหนูเสร็จแล้วต้องทำก็คือทำงานเหมือนเดิมก็คือต้องทำงานแล้วต้องช่วยแต่งทีมนะคุณ ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเสียงหนูอะมันเพลินโอ้ยบ้านข้างหลังมันคลองข้างหน้าเป็นคูน้าข้างข้างันอะไรนะป่าฝั่งนี้เป็นโรงเรียนเป็นตึกก็คือไม่ไมีคนอยู่ชิลแต่ป่าให้เต็มที่แต่แคือเราก็ขึ้นชื่อว่าเราเป็นคนขยันนะเนาะ ใช่คือคเราก็ชอบทําอะไรแบบนี้อยู่แล้วมไม่ต้องมันเป็นห่วงเราว่าเราต้องแบบทำงานเยอะอะไรหนูว่าหนูทํางานแล้วหนูมีความสุขค่ะถ้าหนูไม่ทํางานหนูอาจจะนอนเปิดติดเตียงอยู่อะไรเงี้ยทักก้อนแล้วคุณอยากจะบอกอะไรไหมคุณไม่แบบยังมาแซคุณใน,ออในลไล <ๆ S 2> <ๆ S 1> น์สดแลวในคอมเมนต์อย่างเงี้ยคุณไม่ค่ะเพราะว่าบุ๋มเป็นพุ่งมาก่อนการเดืออะไม่ใช่เลยนะเพราะว่าจําได้เลยตอนตะกอดสมัยตอนที่โลกแบบออนไลน์ยังไม่ดังใช่ไหมคะแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยปังขนาดนี้หนูไล์ขายของตั้งแต่แรก ฟื้นตุตาข้างบ้านข้างหมู่บ้านอย่าใช้คำว่าในหมู่บ้านเพราะเขาไม่ได้ในหมู่บ้านหนูข้างหมู่บ้านเขาก็ปั่นจักรยานผ่านมาเนี่ยบ้านดาราตกอชอบขายของขายหวยขายนู่นขายนี้เลยอย่างนี้ก็เลยไปแล้วไงล่ะไปแถวหน้าบ้านเขาบ้างขับรถคันใหม่ไปขับไปเฉยหนู่มขับไปเฉยๆก็ขับผ่านไปเล่นๆได้ไหมเดี๋ยวเปิดกระจกรอบหน้าแล้วแต่ไปเป่าดับ ไม่แต่หนูรู้สึกว่าอาชีพไหนอะมันมันก็แบบมันก็ทํางานเราขยันได้ทั้งนั้นอะเลยุงค่ <c oughs> ะ